สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับกับ cocochannel ครับ วันนี้จะมา แนะนำทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ เกี่ยวกับการใช้งานมือถือนะครับ เป็นทริคที่เกี่ยวกับการประหยัดแบต ส่วนหนึ่งนะประหยัดแบตแล้วก็เป็นทริคที่จะแก้ปัญหา เกี่ยวกับเครื่องโทรศัพท์จะใช้งานไปแล้วมันอืด หรือว่ามันแฮงก์มันค้างอะไรประมาณนี้นะครับ ของเพื่อนๆหลายท่านอาจจะเคยเจอคือจะใช้งานไปแล้วรู้สึกเอ้ยทำไมวันนี้มันอืดๆหน่วงๆและแบตมันหมดเร็ว อาจจะเคยเจอปัญหานี้กันนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกันว่าเราสามารถเข้าไปปรับตั้งตรงไหนได้บ้างนะครับ ในการแก้ปัญหาตรงส่วนนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ ครับ ส่วนแรกที่เราจะเข้าไปดูกันนะครับ คือเข้าไปดูที่ Play Store ก่อนเลยครับ นี่นะครับ กดเข้าไปเลยครับ โอเค พอกดเข้าไปแล้ว นะครับ ให้มาที่มุมซ้ายบนที่เป็นขีดสามขีดเนี่ยครับ กดเข้าไปเลยครับ นะครับโอเคเสร็จแล้วให้มาที่การตั้งค่าครับ กดเข้าไปเลยครับ โอเคเสร็จแล้วให้เรามาดูตรงสองหัวข้อนี้ครับ นะครับอัปเดตแอปโดยอัตโนมัติ กับเล่นวิดีโออัตโนมัตินะครับเอามาดูหัวข้อแรกก่อนหัวข้อแรกนี้นะครับ หัวข้อนี้อัปเดตอัตโนมัติกดเข้าไปเลยครับ โอเค มันจะถูกเลือกโดยปกติของเครื่องมันน่าจะถูกเลือกอยู่ที่ผ่าน Wi-Fi เท่านั้นนะครับตรงข้อนี้ให้เรากดมาเลือกข้างล่างเลยก็ได้ครับ ตรงนี้ นี่นะครับ กดนะครับ แล้วก็กดเสร็จสิ้นครับ โอเค ถามว่า ทำไมต้องกดเลือกหัวข้อ เลือกตรงอย่าอัปเดตอัตโนมัติ ถ้าเครื่องของเพื่อนๆที่ไม่ได้เป็นเครื่องที่แรงๆมากนะครับเป็นเครื่องรุ่นอาจจะต่ำๆไปสักนิดนึงนะครับ ถ้าเราเปิดตรงนี้เอาไว้สมมติต่อให้เราเล่น Wi-Fi อยู่ก็ตามนะครับเราเล่น Wi-Fi อยู่แล้วเกิดจังหวะนั้นเราอาจจะต้องส่งงานส่งเมลส่งรูปหรือทำอะไรสักอย่างเกี่ยวกับโทรศัพท์อยู่เนี่ยมันอาจจะมีช่วงที่มันหนืดหน่วงๆเอ๊ะทำไมมันช้าทำไมหมุนวนจังเลย ช่วงนั้นอาจจะเป็นช่วงอัปเดตของแอปอะไรก็ตามแต่นะครับซึ่งมันอาจจะอัปเดตตรงกับช่วงที่เราทำงานอยู่พอดี นะครับ ก็ปิดไปก่อนเลยไม่เป็นไรก็เราใช้งานเสร็จไว้ว่างแล้วค่อยไปอัพ นะครับถ้าถามว่าอ้าวแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าต้องไปอัพแอปตรงไหนยังไงเดี๋ยวตรงนั้นเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนึงนะครับผม โอเคต่อไปหัวข้ออีกหัวข้อหนึ่งคือเล่นวิดีโออัตโนมัติตรงนี้นะครับกดเข้าไปเลยครับ นี่ก็ให้เลือกเป็นไม่เล่นวิดีโออัตโนมัติครับ แล้วก็เสร็จสิ้นครับ ถามว่าทำไมต้องเลือกหัวข้อนี้ สมมติว่าเพื่อนๆเล่นคลิปอยู่เล่นคลิปดูคลิปนั่งดูคลิปอยู่นะครับแล้วเกิดเรา สมมติเราหลับไปหรือเราไม่ได้ดูเราตั้งไว้ นะครับ ปกติแล้วคลิปเวลามันเล่นไปเนี่ยพอเล่นใกล้ๆจบหรือจบไปแล้วมันก็จะไปดึงคลิปอื่นขึ้นมาเล่นต่อเลย มันจะเล่นต่ออย่างเงี้ยเล่นต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าเราจะมันจะมากดหยุดหรือว่าปิดมันไป ซึ่งการที่เล่นวนอย่างเงี้ยเปลืองแบตมากๆครับ แล้วเครื่องอาจจะร้อนด้วย นะครับก็เป็น วิธีการหนึ่งที่จะช่วยประหยัดแบตได้นะครับ โอเค ในของ Play Store ก็มีอยู่2ส่วนที่เราต้องเข้ามาปรับตั้งตรงนี้นะครับ ทีนี้มาดูกันว่าแล้วถ้าเราไม่ตั้งอัปเดตอัตโนมัติ เราจะอัปเดตยังไง นะครับ อันดับแรก ให้ไปที่ตรงข้างบนเนี้ยครับสมมุติว่า เรารู้ว่าเอ้ยไลน์น่าจะเป็นการอัปเดตแล้วเราพิมพ์ไปเลยครับ สมมติว่าเราจะเข้าไปไลน์ ถ้ามันขึ้นมาอย่างนี้ เห็นไหมครับ ถ้าขึ้นอัปเดตแสดงว่าไลน์ตอนนี้มีอัปเดตใหม่มาแล้วก็กดอัปเดตได้เลย นะครับกดอัปเดตมันก็จะอัปเดตให้ไปเลยเหมือนกันนะครับกับอีกอย่างหนึ่งคือ นะครับ กดไปที่ขีด3ขีดเนี่ยครับ ตรงนี้ นะครับวันไหนว่างๆไม่ได้ทำงานที่ไม่ได้ใช้เครื่องทำงานก็กดเข้ามาดูปุ๊บนะครับมาที่แอปและเกมของฉันหัวข้อแรกเลยครับ กดเข้าไปเลยครับ นี่เลื่อนลงมาดูเลยครับ เนี่ย มันบอกว่ามีแอป คือมีอยู่9แอปที่รออัปเดตอยู่ เนี่ยตรงนี้ครับ ถ้าเราเปิดอัปเดตอัตโนมัติไหมแอปทั้งหมดเนี้ยอยู่ๆมันก็จะอัพของมันเองเลยซึ่งแอปบางแอปเราไม่ได้ใช้เลยมันก็อัพให้อัพไปเรื่อยๆนะครับ มาในหน้าตัวนี้เราเลือกได้ว่าเราจะอัปเดตตัวไหนบ้าง อยากจะอัพไลน์กดอัปเดตไลน์อยากจะอัพเฟซกดอัปเดตเฟซอยากจะอัพเฟซYouTube กดอัปเดต YouTube หรือจะอัปเดตทั้งหมดก็ได้ ช่วงเราว่างๆไม่ได้ทำอะไรกดอัปเดตตั้งไว้เลยก็ได้หรือจะเลือกอัปเดตตัวก็ได้ นะครับ โอเคในส่วนนี้ออกไปก่อนเลยครับตัวนี้เราจะ ต่อไป ที่ต้องเข้าไปปรับตั้งอีกที่หนึ่งคือที่ การตั้งค่าครับ โอเคมาที่การตั้งค่าที่รูปเฟืองเลยครับ กดเข้าไปเลยครับ นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาหา การดูแลอุปกรณ์นี่ครับ หรือถ้าเป็นเครื่องยี่ห้ออื่นนะครับเป็นเครื่องยี่ห้ออื่นที่ไม่ใช่ซัมซุงตอนนี้ผมใช้ซัมซุงในการทำคลิปนะครับถ้าเป็นของยี่ห้ออื่นก็อาจจะไปหาหัวข้อที่เกี่ยวกับแบตเตอรี่นี่ครับ เพราะว่าเราจะต้องการจะเข้ามาปรับแต่งการใช้งานแบตเตอรี่ นะครับกดเข้าไปเลยครับ โอเค พอมันเข้ามาแล้วนะครับในหน้านี้ ให้มาที่แบตเตอรี่เลยครับ อย่างนี้กดเข้าไปเลยครับ โอเคเสร็จแล้วให้มาที่การจัดการพลังงานของแอปครับนี่ตรงนี้ นะครับกดเข้าไปเลยครับ โอเคสองอันนี้ครับสองอันข้างบนนี้ นะครับ คือหลักๆผมไม่แน่ใจว่ามันจะปิดหรือมันจะเปิดอยู่นะครับแต่เหมือนแบตเตอรี่ปรับแต่ แบบปรับได้ จำกัดการใช้แบตเตอรี่สำหรับแอปที่คุณไม่ได้ใช้บ่อย ตัวนี้นะครับให้เปิดคือแอปไหนที่เราไม่ได้ใช้บ่อยๆอ่ะ คือถ้าเราไม่เปิดสมมติเราไม่เปิดไว้ณตอนนี้เท่าเครื่องของเราอ่ะจะเฉลี่ยแบตเตอรี่กับทุกแอปเลยที่เราโหลดมาไว้ในเครื่อง นะครับแต่ถ้าเราเปิดตัวนี้ไว้ เราเปิดไว้อย่างเงี้ย เครื่องมันจะประมวลมาให้ว่าแอปไหนเราใช้บ่อยอาจจะเอาแบตไปใช้กับตัวนั้นตัวไหนที่ไม่ได้ใช้หรือนานๆใช้ทีอาจจะใช้แบตนิดนึงหรือไม่ได้ใช้เลย คือมันจะเป็นตัวจัดการแบตเตอรี่จัดการพลังงานให้กับแอปแต่ละแอปได้ครับ มันก็จะเป็นการประหยัด แบตไปได้ส่วนหนึ่งนะครับ หัวข้อที่2พักแอปที่ไม่ใช้งานคนนี้ก็เหมือนกัน โอเค แอปไหนที่เราไม่ได้ใช้งาน สมมติเราไม่ได้ใช้งานนานๆอย่างเงี้ย ก็ไม่ต้องไป เปลืองพลังงานกับมัน ให้มันพักไปเลยให้ตัวเครื่องเป็นตัวจัดการการใช้แบตอาจจะไม่ต้องให้มันใช้แบตเลยหรือให้ใช้แบตน้อยที่สุดแล้วเอาแบตมาใช้กับแอปที่เราใช้งานบ่อยๆนะครับ โอเคในส่วนของการ ประหยัดแบตก็ประมาณนี้นะครับมันอาจจะดูไม่มากไม่มายแต่ก็ช่วยได้ นะครับช่วยได้ในการใช้งานมือถือ จังหวะฉุกเฉินขึ้นมาอย่างเงี้ยแบตมันหมดเร็วขึ้นมาเนี่ย ไอ้พวกนี้ช่วยได้นะครับทำให้แบตเราอาจจะหมดช้าช้าลงเครื่องอาจจะเร็วขึ้นนิดนึง นะครับ โอเค หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับและอย่าลืมกด รูปกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมจะนำมาเสนอในโอกาสต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ